ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ เป็นเรื่องปกติมากๆนะคะที่ใครที่ทำงานอะไรใหญ่ๆสักอย่างหนึ่งก็มักจะไปบนบานศาลกล่าวค่ะ ถวายนั่นถวายนี่ ไม่ว่าจะเป็นการสอบเลื่อนขั้น สมัครงาน หรือแม้แต่คิดทำการปฏิวัติค่ะ เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ก็คือเรื่องราวของวัดแคนอก วัดที่คณะราษฎรทำนุบำรุงนั่นเองค่ะ วัดแคนอกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2367 ค่ะ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว เดิมชื่อว่าวัดแคร่เบญจน เป็นวัดที่ชาวมอญซึ่งมีพระยารามันมุนีเป็นหัวหน้าค่ะ และก็อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็เรียกว่าวัดแค จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2457 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เสด็จตรวจการคณะสงฆ์ทรงเห็นว่าในแขวงเมืองนนทบุรีมีวัดแคอยู่2วัดค่ะ จึงทรงให้เรียกวัดที่ติดอยู่กับแม่น้ำว่าวัดแคนอก และก็เรียกวัดที่อยู่ในสวนว่าวัดแคใน เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน วัดแคนอกอยู่ริมเจ้าพระยาค่ะ ถัดจากเชิงสะพานพระนั่งเกล้ามาทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าชาวมอญเขาสร้างขึ้นในสมัยพระยารามันมุนีเป็นหัวหน้าที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะคะ ในปีแรกที่รัชกาลที่ 3 ทรงครองราชย์ค่ะ พระยารามันก็นำครอบครัวมอญประมาณ 3,000 คนมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารค่ะ แล้วพระองค์ก็เลยให้คนมอญเหล่านั้นกระจายอยู่ในแถบวัดชนะสงคราม วัดลิงขบ ปากเกร็ด บางพูด บางตะไนซึ่งส่วนหนึ่งอยู่บริเวณวัดแคนอกแถบนี้ล่ะค่ะ แล้วชาวบ้านเหล่านั้นค่ะ เขาก็เลยร่วมใจกันสร้างวัดขึ้นมาค่ะ รูปพระอุโบสถหลังเก่าค่ะ หันสู่แม่น้ำ หน้าบันเป็นไม้สลักลวดลายพฤกษาดอกโบตัน ภายในกำแพงแก้วมีเจดีย์ทรงมอญ2องค์ค่ะ หน้าพระอุโบสถมีต้นโพขนาดใหญ่ พระประธานในโบสถ์เก่าเป็นของใหม่ ของเดิมพระประธานมีขนาดใหญ่ ปางมารวิชัย แล้วก็มีเรื่องเล่าค่ะว่าพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานำคณะราษฎรมาอธิษฐานในโบสถ์เก่าแห่งนี้ ต่อมาวัดสร้างโบสถ์ใหม่ค่ะในปี 2533 โดยหันหน้าออกถนน แล้วก็ได้อัญเชิญพระประธานรวมถึงองค์พระพุทธรูปต่างๆ จากโบสถ์เก่าเอามาไว้ที่โบสถ์ใหม่ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เราจะเล่านี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ในตอนที่พระยาพหลพลพยุหเสนานำคณะราษฎรมาอธิษฐานจิตที่โบสถ์นี้ค่ะ ปีนั้นก็เป็นปี 2475 ค่ะ เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะ ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่คิดล้มล้างราชบัลลังก์ของในหลวงรัชกาลที่ 7 เรียกว่ากลุ่มคณะราษฎรนี่ล่ะค่ะ ที่มีผู้นำก็คือพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นหนึ่งใน4ทหารเสือ รวมกับพระยาทรงสุรเดช พระยาฤทธิ์อัคเนย์และพระประสาทพิทยายุทธค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในขั้นตอนของการวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น พระยาพหลรู้ดีค่ะว่าตัวเองไม่ได้ฉลาดที่สุดในกลุ่ม จึงให้พระยาทรงสุรเดชเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการทหาร รับผิดชอบวางแผนก่อการทั้งหมด ส่วนตัวเขาขอเป็นเพียงผู้นำไปปฏิบัติ และก่อนจะทำการอะไรต่างๆนั้น พระยาพหลพลพยุหเสนา ผู้นำคณะราษฎรได้นำคณะมากราบสักการะพระประธานในอุโบสถ แล้วก็เกิดความเลื่อมใสค่ะ ที่เห็นพระประธานหันพระพักตร์สู่ทิศตะวันตก และสถานที่ปกคลุมไปด้วยต้นโพใหญ่ มีอายุหลายร้อยปี ก็เลยอธิษฐานจิตถวายต่อพระพุทธศาสนาว่าหากกระทำการปฏิวัติสำเร็จจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่ตรงนี้ให้เจริญ และแม้ละโลกนี้ไปแล้ว ก็ขอให้นำอัฐิมาบรรจุณสถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้ทุกครั้งที่ประชุมวางแผนการคณะราษฎรจะเลือกใช้ที่นี่ล่ะค่ะ ในการประชุมลับเสมอๆหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญเป็นครั้งแรก พญาพหลพลพยุหเสนาได้มาสร้างหอระฆัง รูปทรงดอกบัวตูม ถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยมีความดำริว่าเราเคยชนะคนอื่นด้วยหอกด้วยดาบ อีกไม่ช้านาน หอกและดาบนั้นคงคืนสนองแก่เรา จึงสร้างซุ้มทั้ง4ทิศค่ะ เพื่อเป็นเครื่องป้องกันหอระฆัง และสร้างโรงเรียนให้แก่ชุมชนค่ะ ชื่อว่าโรงเรียนคณะราษฎรบำรุง1หรือโรงเรียนวัดแคนอกนั่นเอง กลับมาที่ซุ้มบัวสี่ทิศนะคะ ซุ้มบัวสี่ทิศบริเวณนี้นะคะ ที่ทิศเหนือก็มีพระพุทธรูปที่พระยาพหลพลพยุหเสนาได้รับเป็นที่ระลึกในโอกาสเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะ เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดก็คือวันพฤหัส โดยบรรจุอัฐิที่ฐานรอง และผนึกด้วยซีเมนต์นำไปประดิษฐานที่ซุ้มบัวดังกล่าวค่ะพระยาพหลพลพยุหเสนาได้ล้มป่วยลงด้วยโรคอัมพาตค่ะ ในวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 เนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตก แต่ด้วยความสามารถของนายแพทย์ และด้วยกำลังใจอันเข้มแข็ง ท่านก็ได้ต่อสู้โรคร้ายมาตลอดราว 2 ปีเศษค่ะ จนเมื่อเวลา 21:40 น.ของคืนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2490 ก็ได้เกิดอาการหายใจลึกและสะท้อนชีพจรอ่อน พูดไม่ได้ มีเสมหะในลำคอมาก ม่านตาไม่ขยาย อาการทรุดลงตามลำดับ จนถึงเวลา 3:05 น.ของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ค่ะ พุทธศักราช 2490 ก็ได้ถึงแก่อสัญกรรมด้วยวัย 59 ปี 3 322 วัน นายแพทย์พร้อมกันลงความเห็นว่าเส้นโลหิตในสมองได้แตกอีกเป็นครั้งที่2ค่ะ จึงเป็นสาเหตุให้ถึงแก่อสัญกรรม และงานศพของท่านครอบครัวก็ไม่มีเงินเพียงพอที่จะจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพ จนทางรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ต้องเข้ามารับอุปถัมภ์จัดการงานพระราชทานเพลิงให้ท่านแทน ศพของพระยาพหลได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณวังปารุสกวัน และพระราชทานเพลิงศพณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหารในวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2490 ซึ่งเป็นวัดที่ท่านจำศีลภาวนาเมื่อคราวอุปสมบทค่ะ และแม้จะลาโลกนี้ไปแล้วท่านก็ขอให้เอาอัฐิของท่านค่ะมาบรรจุไว้ณสถานที่แห่งนี้ เพื่อที่ว่าลูกหลานจะได้บูชาที่นี่เมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้ว ลูกหลานตระกูลพหลโยธินนำอัฐิของท่านบรรจุณวัดแคนอก และได้บำรุงวัดแห่งนี้ให้เจริญต่อไปอันหนึ่งหลังจากการอสัญกรรมของพระยาพหลพยุหเสนาในปีพุทธศักราช 2490 ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2493 เปลี่ยนชื่อถนนประชาธิปัตย์ที่เริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปยังดอนเมือง และไปถึงจังหวัดลพบุรีว่าถนนพหลโยธิน และเมื่อขยายเส้นทางไปทางทิศเหนือเรื่อยๆ ในที่สุดก็รวมถนนสายลำปางเชียงราย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของถนนพหลโยธินด้วยค่ะ